รุ้งปนัสยา มอบหนังสือถึงองคมนตรี ผบชน.เป็นตัวแทนรับ ลั่นหากรับไปทิ้ง จะได้เห็นดีกัน เวลาประมาณ 9 นาฬิกา หลังจากที่ผู้ชุมนุมเดินทางมาถึงแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใกล้กับศาลฎีกา ผู้ชุมนุมได้เจรจากับเจ้าหน้าที่เพื่อให้รุ้งปนัสยา เป็นตัวแทนแกนนำเข้าไปมอบหนังสือถึงประธานองคมนตรี โดยการเจรจาผ่านไปได้ด้วยดี เจ้าหน้าที่เปิดทางให้รุ้ง และตัวแทนแกนนำอีก2คน พร้อมสื่อมวลชน ผ่านแนวกั้นเข้าไปด้านในได้ โดยหลังจากผ่านแนวกั้นเข้าไปด้านในแล้ว รุ้งปนัสยาได้เจรจากับผบชน.ก่อนที่ผบชน.จะเป็นตัวแทนรับมอบหนังสือเปิดผนึก ยุทธศาสตร์ 3 ข้อ และข้อเรียกร้อง 10 ประการ ผ่านไปถึงพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี หลังเสร็จสิ้นการมอบหนังสือ รุ้งปนัสยาได้ออกมาแจ้งกับผู้ชุมนุมว่าได้ส่งมอบหนังสือให้ทางผบชน.ในฐานะตำรวจราชองครักษ์ ซึ่งหลังจากนี้หากมอบหนังสือไปแล้วไม่มีผลตอบรับใดๆ ก็จะต้องเห็นดีกัน